จะทำการแข่งขันในคู่ต่อไป สีแดงนี้เป็นห้วยน้อยจูเนียร์นะครับ สีส้มเป็นตาศิลาทอง เอฟ ซี อีกสักสิบนาทีครับ เดี๋ยวจะได้ชมการแข่งขันคู่นี้
ครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับครึ่งเวลาหลัง น้ำเงินน้องไบร์ท เอฟ ซี สีชมพู สีชมพูนี่ลูกพญาวอริเออร์ โอ้เท้าสุดเท้าจังหวะเดียวจ่ายแม่นจ่ายสวยครับลูกแบบนี้ ถ้าไม่ซ้อมนี่ทำไม่ได้นะเนี่ย
เราทำไม่ได้
ลูกแบบเนี้ย
นี่เพิ่งลงนัดแรกแล้วเนี่ย น้องไบรท์เนี่ย
น้องไบร์ท รุ่นสิบสี่ปี ชมพู ลูกพญาวอริเออร์ปาดออกมาออกไหมตรงนี้ ไม่ทันครับตามไม่ทันตรงนี้ สามยุทธภูมิ ปิ่น ตาแก้วปิ่นตาแก้วและปิ่นตาแก้ว อย่างนี้เด็กๆวัยรุ่นเขียนหนังสือนี่ อ่านยากมากๆบอกตรงๆเลย แสดงว่าเล่นโทรศัพท์มากกว่า คัดไทย มากกว่า
สะกดสะกดยังไม่ถูกเลย
สุดยอด
โอ้ต้องเอาลูก
อย่างศูนย์จุดศูนย์ครับสนามสองตรงป้าย วี อาร์ เข้าไปดูใน YouTube พิมพ์ติดตามช่องโกมินมณฑา พอลง YouTube ปุ๊บมันจะเตือนเลย กดติดตามอีกวิธีนึงครับกดติดตามช่องโกมินมณฑา พอลงปุ๊บคลิปมันจะเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือของท่านถ้าขี้เกียจพิมพ์นะ กดติดตามช่องโกมินมณฑา YouTube นะ อ่าตรงนี้ เอา ออกไหมตรงนี้ น้องใบเปิดฉากมาก็บุกเลยครับ ธวัชชัยป้อมปราการ จะเปิดตรงนี้ ธวัชชัยเปิดโอ้แรงลึกออกมาด้านนี้ครับ
เปิดเลยครับบอลสิบเอ็ดคนเลย
เออ
บอลบอลสนามใหญ่เลย
ผู้ตัดสินที่หนึ่ง สรายุทธน้อยใจครับผู้ตัดสินที่สองปานทองจันพุทธผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันให้เด็กหลายรุ่นได้เล่นกันในการนี้ก็เป็นครูพยนต์ภักดีภูวนาถนะครับ ถ้าไม่มีเขา เด็ก หลายตำบลหลายหมู่บ้านหลายอำเภอจะไม่มีโอกาสมา
เล่นแต่บอลมาให้หน่อยเร็วแต่บอลมาให้หน่อย
เตะบอลส่งมาหน่อยหนู
แต่บอล
กมลวิทย์กมลวิทย์กมลวิทย์เตะบอลมา บอลทุ่ม ของทางฝั่งทีม นี่กันตภพสุวรรณกันตภพทุ่มไป โอ้โดนกองหลัง ลูกพญาวอริเออร์ วิษณุ บารมีสกัดออกไปครับ ยิงเลียดเข้ามาแม่กองหลังสกัดเคลียร์มาจังหวะบอลเป็นของ โดนฉกไปแล้วครับแม่ยกไปได้ครับ ที่พลทับเอื่อยเปิดมา ได้ทุ่มไหมตรงนี้ ถูกกันมา วีรพัฒน์ ยกไปโอ้โหดู ประสบการณ์ครับบอลต้องเล่นบ่อยๆซ้อมบ่อยแข่งบ่อยศึกษาจากโค้ชนะครับ วิธีการเล่น ความสามารถเฉพาะตัวใกล้เคียงกันแต่วิธีการเล่นนี่แหละครับ ใครจะวางแผนยังไง ได้ทุ่มครับ โอ้ออกไหมตรงนี้ เข้ามาถึงบอลยกหนีมาก่อนครับกระชากออกด้านข้างมา ไปได้ไหมโดนบล็อกออกไหมตรงนี้ วีรภพ วงธนสารจับไม่ทันวีรภพตามมา
ไหลนะไหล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 ต่อไหลนะไหล
อ่า ยกเข้ากลางมา เพื่อนยังทันไหมโอ้เกี่ยวมาตรงนี้ล็อกหนึ่งคนสองคน สามคน ปับโอ้ประตูบล็อกไว้ได้ครับตรงนี้อ้าวจังหวะบอลลั่นยังได้บอลอยู่ไหลไปไม่รู้ว่าโดนดักไว้ได้ครับตรงนี้การตะภพสุวรรณยิงโอ้โหตรงนี้ เกือบเหมือนกันโอ้โห เนี่ยจังหวะเข้าทำเนี่ยถ้าใครมีความหลากหลายนี่ ต้องซ้อมเหมือนกันนะครับเนี่ย จังหวะเข้าทำนี่ แถวสองซัดไกลไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ ที่พลทับเอื่อย แล้วสวนสวนเหมือนเดิม ในการถ้าเสมอเนี่ยแบ่งคะแนนใช่ไหม
ครับครับแบ่งคะแนนครับรอบคัดเลือกครับ
รอบคัดเลือกรอบเก็บคะแนนถ้าเสมอแบ่งแต้มนะครับ
อ่าเสมอก็แต้มก็หนึ่งหนึ่งไป
อ่า ยิงมาติดบล็อกไม่ได้เอ้าแถวสอง ซัดด้วยซ้ายโอ้ไม่ตรงกรอบ ผู้เล่นโลทัสบอลโดน ผู้เล่นของทางฝั่ง ทีม ลูกพญาออกเส้นหลังผู้สินวิรยุทธ์จันน้อย
สองฟอง เอามาให้ลุงได้แก้วเดียวผมต้อง take care คนแก่หน่อย
เตะมุมของทางฝั่งทีม ลูกพญาวอริเออร์ ยัดเข้ามาก็ติดครับกองหลัง ณัฐภูมิสุยะลังกาบล็อกออกไปได้ครับตรงนี้ ฝั่งนี้ที่กำลังมองนี่ห้วยน้อย ปางศิลาทอง โอ้โห แถวสองน้องไม้โอ้โหขึงต่อเนื่องครับจังหวะนี้ของน้องไม้เอฟซี ล็อกเข้ามาทีมมาแถวสองเคลียร์ออกไปได้ครับนี่พลิกจ่ายเร็วมาโอ้โหนี่น้ำหนักและทิศทาง ปฐมพร ปฐมพรยังบังไม่ได้ครับตรงนี้ ล็อกแม่โดนเข้าสกัดฟาวแม่ตรงนี้ professional foul คือเจตนาทำฟาวโดยไม่ได้เล่นลูกฟุตบอล ฟรีคิกของทางฝั่งทีม น้องไบร์ทเอฟซี เปิดขึ้นมา กันตภพสุวรรณเปิดไกลมา เฮ้ยโอ้โหผสมปฏิกิริยาไว้ครับเกือบไปเหมือนกันแม่ตรงนี้พุทธวัฒน์ศรีสมัย โอ้มงเร็วปัดเร็ว ออกเร็ว แต่ช่วงครับลูกนี้ ธีรวัฒน์ชัยป้อมปราการนะธวัชชัยป้อมปราการธวัชชัย ทุ่มไกลเข้ามา อ่าทุ่มเอียงข้างครับต้องทุ่มตรงๆนะทุ่มเฟี้ยงแบบกว้างไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินบอกผิดกติกา เปลี่ยนข้างทุ่ม ลูกพญาวอริเออร์ ทุ่มเข้ามา ทุ่มให้สุดแขนนะครับ ต้องข้ามจากหลังท้ายทอยศีรษะมาอ้าวลูกนี้การไปส่งให้พยายิงมาติดบล็อกแม่เกือบเหมือนกัน ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งทางฝั่ง ลูกพญาวอริเออร์ อันนี้ปางศิลาทอง เจอกับใคร
เอ่อห้วยน้อยจูเนียร์
ห้วยน้อยเจอปางศิลาทอง สีส้มปางศิลาทอง ตัวนี้ใกล้ ครึ่งทาง ของครึ่งเวลาหลัง อย่างศูนย์ต่อศูนย์ครับรุ่นสิบสี่ปีสนามหนึ่งรุ่นสิบสามปีครับสีแดงห้วยน้อยปางศิลาทองสีส้ม เอาบอลลงพื้นเบียดถึงก่อนครับ บังไว้เขียวพลิกไป โดนตัดนะครับตรงนี้ เหลียงจี้เร็วเข้าหาแดน เปิดไหลขึ้นโดนตัดมา เอาแม่ตรงนี้ทันไหมไม่ทันครับ สุดให้น้องไบเอฟซี ถึงไกลเข้ามา ถึงบอลก่อนไหมตรงนี้กันตะภพบังไว้จ่ายออกซ้ายมา ทีมหนีมาได้ครับ โอ้ตรงนี้โดนตัด ช่วยส่งบอลมาด้วยครับ แต่ทุ่มครับลูกนี้กันตภพสุวรรณกันตภพ กันตภพทุ่มไปแม่โดนสกัดอีกอ้าว ส่งมาอีก ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีม น้องไบเอฟซี ทุ่มไกลก็มา โอ้โหมง ออกไหมลูกนี้ออกครับลูกนี้ ศูนย์ต่อ ศูนย์ครับ สีชมพูลูกพญาวอริเออร์ น้ำเงิน น้องไบเอฟซี ทุ่มมาลูกนี้ยกขวาโอ้โห เอาโบเล่ เดี๋ยวงัดออกมาได้ครับใครถึงก่อนครับแม่ เปิดมาโอ้โห กล่าวตามไม่ทันเลย มานัทพงศ์ ดีศรีสุขไม่ทัน ยิงไกลนะครับแม่ลูกนี้โอ้เกือบเมื่อลูกเปลี่ยนทางเข้าประตูปฏิกิริยาไม่ไหว ณัฐวุฒิวันวงศ์ณัฐวุฒิไหลสั้นออกขวามา เปิดสาดยาวโต้กลับออกครับแม่ตรงนี้ มานัทพงศ์ ดีศรีสุขตามไม่ทันนะครับตรงนี้ เริ่มเล่นกันไปครับตรงฝั่ง น้องไบร์ทเอฟซี น้องไบร์ทเปิดมา แต่สวนกลับไป สาวตูคว้าไว้ได้ครับตรงนี้ภควัฒน์ภูมิโคกรักภควัฒน์เปิดไกลไว้ ไม่ทันครับลูกนี้ ธวัชชัยป้อมปราการได้ทุ่มครับลูกพยาวอริเออร์เปิดมาเต็มเหมือนกันลูกนี้โดนดักไม่ได้นี่กันตภพสุวรรณไหลซ้ายไป ลักเข้าขวายิงเรียบร้อยครับมีประตูเกิดขึ้นจนได้ครับผู้เล่นหมายเลขสิบ โอ้ หลังจากก็ป้วนเปลี่ยนอยู่นานครับ พุทธวัฒน์ศรีสมัยยิงประตูให้กับน้องไบร์ทขึ้นนำเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ เริ่มเหมือนต่อครับ น้ำหนักหนึ่งเท่า ลูกยาววอริเออร์ไม่ไหลครับปุ๊บยิงไม่โอ้ไม่ได้โอ้โหนี่
น้ำเงินทุ่มน้ำเงินทุ่มน้ำเงินทุ่มครับ
สินให้ทางฝั่งน้องไบร์ทได้ทุ่มครับตรงนี้
น้ำเงินทุ่ม
ถูกไกลเข้ามา เอาบอลลงพื้นทันไหมสาดยาวออกไหมตรงนี้ เป็นบอลเริ่มเล่นจากเขตประตูของทางฝั่งลูกพญาวอริเออร์ครับ ณัฐวุฒิวันวงศ์ณัฐวุฒิเล่นเอง เปิดออกอีกแม่ ผู้สินให้เป็นบอลเริ่มเล่นอีกครั้งของระหว่างทีม ลูกพญาวอริเออร์ครับโดนผู้เล่น หมายเลขสิบผู้ทำประตูมาสักครู่พุทธวัฒน์ศรีสมัย ทัศวัฒน์ มามาในแดนแม่ตรงนี้ปล่อยออกไปครับออกเส้นหลังไม่ลูกเริ่มเล่นใหม่ของทางฝั่งทีม น้องไบรท์เอสซี ปฐมพรนุชแมน แล้วเปิดนี้ขึ้นมา ปฐมพรนุชแมนเปิดสาดยาวมาตรงนี้ น้องไบรท์ โยกเข่าขวาล็อกขวาอีกทียิงไกล ติดกองหลัง ลูกพญาวอริเออร์ ได้เล่นตรงนี้อีกครั้งทุ่มเข้าไปครับ กันตภพสุวรรณ กันตภพ สุดไปไหม โอ้เกี่ยวมาแถวสองงัดโตจุดผู้โด่งมามองชงมาเอาเกี่ยวไปแล้วครับตรงนี้ไปแล้ว อ่ามาณัฐพงศ์ดีศรีสุขไม่ทัน โดนสกัดไปก่อน ได้ทุ่มครับลูกยาววอริเออร์ ยุทธภูมิเป็นตาแก้ว ยุทธภูมิ ยกล็อกหลบหนึ่งคนสองคน จ่ายมาไม่ผ่านกองหลังครับ โดดดักไว้ได้โอ้จ่ายตามน้ำสวยครับตรงนี้ธวัชชัยป้อมปราการไม่ทันครับโดนสกัด แต่มุมของน้องไบร์ทเอสซี น้องไบรท์ จะเปิดนี่ โอ้โห สนาม สองจบจากคู่ กับน้องไบร์ทกับลูกพญาวอริเออร์จะเป็น นายกหน่องเอฟซีพบนัทธิตาฟาร์มครับ จะพบกับนัทธิตาฟาร์ม ส่วนสนามหนึ่ง จบจากคู่ วิ่งห้วยน้อยจูเนียร์ปานเรือนทอง ก็จะเป็นรอบ ตัดเชือกนะครับ
ต้องเป็นคู่วังเจ้าโอสิบสามปีป่ะ
อ๋อวิ่งตามฝันนะ
ถ้าวิ่งตามฝันกับวังเจ้าโอเนี่ยเพราะที่แรกมันติดกันนะเพราะเขาบาย
อ๋อ อ๋อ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  อ๋อ ต่อไปก็จะเป็นวิ่งตามฝัน ไปคลิกโอ้สัตว์ไก่ครับลูกนี้ ครับและผู้ตัดสินสรายุทธน้อยจันทร์ปานุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังบนปรากฏว่าเสื้อสีน้ำเงินครับน้องไบร์ท เอฟ ซี เก็บสามคะแนนแรกไปได้ เอาชนะลูกพญาวอริเออร์ไป หนึ่งประตูศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบพัฒวัฒน์ศรีสมัย ลูกพญาก็เล่นได้มันแล้วครับ รอลุ้นนัดต่อไปครับ
ขอโทษนะ ขอโทษ